ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆไปเยี่ยมและให้กำลังใจกำลังพลและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกับทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ วันนี้เวลา 13 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยโทพศวัตรหงษาร้อยตรีธนาวุฒิเวชสงเคราะห์จ่าสิบเอกสุภชัยพรนิยมจ่าสิบเอกเกรียงไกรแสนคำจ่าสิบเอกสิริศักดิ์พรหมพันธ์จ่าสิบโทเทวินขันมณีจ่าสิบตรีโชคทวีศรีมาสิบเอกวิเศษศักดิ์จิตจันทร์สิบเอกนพรัตน์อาทิเวชสิบเอกสุภชัยสุภาพสิบโทกฤษณะพันบุปผาสิบโทอนุสรณ์คณาศรีสิบโทอภิวัฒน์นนทโคตรสิบโทวุฒิชัยเรือนเงินพลทหารสุพิชัยโคตรมงคุณพลทหารสิทธิศักดิ์มาลุนพลทหารกิตติวัฒน์คำหนึ่งอาสาสมัครทหารพรานสิทธิชัยเพื่อบุญมากกำลังพลที่บาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารักษาพยาบาลณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่พลทหารปวริศมั่งคั่งและพลทหารณัฐวุฒิกำแพงแก้วที่ได้รับบาดเจ็บยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ากรุงเทพมหานครพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตำรวจตรีชยทัศน์บุญขำรองอธิบดีกรมบังคับการสำนักพระราชวังเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยตรีเกียรติวงศ์สถาวรกำลังพลที่บาดเจ็บและสูญเสียขาจากการปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ดังกล่าว ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานขาเทียมแก่ร้อยตรีเกียรติวงศ์สถาวรจ่าสิบเอกพิชิตชัยบุญชูล่าและพลทหารธนพัฒน์หุยวันที่เสียสละอุทิศตนปฏิบัติหน้าที่จนได้รับบาดเจ็บสูญเสียขา ทั้งนี้ให้คณะแพทย์พิจารณาในการใช้ขาเทียมที่มีคุณภาพดีที่สุดตลอดจนดูแลรักษากำลังพลทั้ง3เพื่อให้กลับมาดำรงชีวิตได้ปกติต่อไปโดยทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์อำเภอเมืองบุรีรัมย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปิยะปิจนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่พลทหารกนกพลสิงห์พันดอนกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ ที่โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินอำเภอเมืองสุรินทร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่พลทหารอัศวินยิ้มพัฒน์กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ทั้งนี้ทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
นักตบลูก